วัสดีครับ วันนี้เนี่ยจะพามาดูตัว เรตินเอ ดูเบนแซค ดูดีเฟอรีน ดู epidou 4ตัวนี้เนี่ยจะใช้ในการรักษาสิวอย่างไร สรุปแบบสั้นๆเลยนะสำหรับคลิปนี้ สิวของแต่ละท่านเนี่ยในแต่ละคนเนี่ยปัจจัยในการก่อให้เกิดสิวเนี่ยแต่ละคนเนี่ยจะต่างกัน ถ้าใครที่สิวเนี่ยเกิดจากการที่หน้ามันต้องแก้ด้วยการทำความสะอาดใบหน้าให้หน้าไม่มันจะได้เป็นตัวหนึ่งที่ลดปัจจัยของการเกิดสิวนั้น แต่ถ้าเกิดว่าเราแบบมัวแต่มาใช้ครีมกันแบบอย่างเต็มที่โดยที่เราไม่ได้กำจัดเรื่องของปัจจัยที่ทำให้เกิดสิวนั้นเรื่องของหน้ามันอย่างเงี้ยครับสิวก็จะไม่หายในการรักษาจึงจำเป็นต้องใช้กระบวนการในการรักษาให้ถูกต้องถูกวิธี วันนี้ขออนุญาตกล่าวถึงทั้งที่เป็นเรตินเอ ตัวเบนแซคตัวดีเฟอริน ตัว epidou นะครับ4ตัวนี้ที่เกี่ยวข้องกับการรักษาสิว ก่อนอื่นที่จะไปรู้จักกับสิวตัวนี้ต้องรู้จักก่อนว่าสิวกับตัวเองเนี่ยครับเป็นอย่างไร เช่น ตอนนี้เป็นสิวผดนะสิวอักเสบนะครับสิวอุดตันนะครับ เหล่านี้เนี่ยต้องรู้ก่อนว่าบนใบหน้าของเราเนี่ยเป็นสิวประเภทไหน เพราะว่าถ้าเรารู้แล้วว่าสิวเป็นแบบไหน การเลือกใช้เนี่ยจะได้เลือกใช้ตัวครีมเนี่ยให้เหมาะกับสิวบนใบหน้าของเรานั่นเอง อันดับแรกเนี่ยตัวเรตินเอตัวเรตินเอเนี่ยเดิมเป็นยี่ห้อเรตินเอนะ ทุกวันนี้ยี่ห้อเรตินเอเนี่ยไม่มีละ ตามตลาดเนี่ยก็จะมีทั้งขนาดที่เป็น 0.05 0.025% ทีนี้เนี่ยตัวเรตินเอเนี่ยหลักๆเลยนะครับ จะมีฤทธิ์ละลายหัวสิวได้ดี กระบวนการในการอักเสบจะลดได้น้อย ซึ่งน้อยกว่าเบนแซค ถ้าพูดถึงเบนแซคเนี่ย ตัวเบนแซคจะมีฤทธิ์ลดกระบวนการอักเสบได้ดี การละลายหัวสิวจะน้อยนะดังนั้นเนี่ยตัวเรตินเอมีฤทธิ์ในการละลายหัวสิวได้ดี จึงเหมาะกับสิวที่เป็นสิวอุดตัน ที่มีการอักเสบเล็กน้อย เบนแซคนะครับ อย่างที่บอกเบนแซคมีฤทธิ์ในการลดการอักเสบได้ดี จึงเหมาะกับสิวที่เป็นสิวอักเสบนะครับ สิวอักเสบที่มีการอุดตันเล็กน้อย ถ้าจะใช้ทั้งสอง คือบางคนมีทั้งแบบสิวอุดตัน มีทั้งสิวอักเสบ ถ้าเกิดว่าจะใช้ทั้งสองตัวนี้ร่วมกัน ก็จะมีข้อแม้คือตัวเรตินเอกับตัวเบนแซคเนี่ยไม่สามารถที่จะมาทาพร้อมกันได้ เพราะว่าตัวเรตินเอจะถูกปฏิกิริยาออกซิเดชันจากเบนแซคได้ทำให้ไม่สามารถทาพร้อมกันได้ ต้องทาให้มันห่างกัน ให้มันห่างกัน พอเกิดปัญหาตรงนี้เกิดขึ้นปุ๊บ ก็มีการพัฒนาตัวหนึ่งเกิดขึ้น นั่นก็คือตัวที่เรียกว่าดิฟเฟอริน ซึ่งตัวดิฟเฟอรินตัวนี้แหละ เป็นตัวที่พัฒนาจากตัวเรตินเอขึ้นมา โดยฤทธิ์ของการรักษาในเรื่องของฤทธิ์ของสิวเนี่ย ตัวดิฟเฟอรินเนี่ยจะคล้ายกันกับตัวเรตินเอเลยนะ แต่เป็นตัวยาอีกตัวหนึ่งที่ถูกพัฒนาขึ้นมา ซึ่งชื่อว่าอะดาพาลีนนะครับ ตัวนี้ก็จะมีฤทธิ์คล้ายกับเรตินเอ เพียงแต่ว่าอาการข้างเคียงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความไวต่อแสง หน้าแห้งหน้าลอก เหล่านี้มันจะลดลง และที่สำคัญคือมีข้อดีตรงที่ว่าป้องกันการเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันจากเบนแซคได้ด้วย ดังนั้นเนี่ยถ้าเราใช้ตัวดิฟเฟอรินแทนเรตินเอนะครับ ดิฟเฟอรินสามารถที่จะทาพร้อมกับตัวเบนแซคได้ บางคนก็รู้สึกว่าเอ้ย ถ้าเป็นทั้งสิวอักเสบทั้งสิวอุดตันทั้งสิวใดๆ ถ้าจะมาทาทั้งดิฟเฟอรินมาทาทั้งเบนแซคกว่าจะได้นอนแต่ละวันก็จะมีความยุ่งยากไปอีกถูกไหมครับ ก็จะมีตัวหนึ่งที่พัฒนาขึ้นมา นั่นเขาเรียกว่าตัว epidou ตัว epidou ตัวนี้เป็นตัวที่ผสมเอาตัวยาสำคัญของตัวดิฟเฟอริน กับเบนแซค 2.5% อยู่ในหลอดเดียวกัน แปลว่าถ้าตอนนี้กำลังรักษาสิวอยู่ จะไปไหนมาไหนจะทำอะไร ทาแค่หลอดเดียวเลย ทาแค่ตัว epidou ตัวเดียว ทาแล้วก็สามารถดูแลทำความสะอาดใบหน้าได้ตามกระบวนการของการรักษาสิวเลย นี่ก็คือจากวันนี้เนี่ยทำให้เราได้เห็นชัดๆ แล้วก็ขออนุญาตสรุปง่ายๆเลยว่า ถ้าเป็นสิวที่เป็นสิวอุดตัน แนะนำให้ใช้เรตินเอเพราะมีฤทธิ์เด่นในการละลายหัวสิวได้ดี ถ้าเป็นสิวอักเสบ แนะนำให้ใช้ตัวเบนแซคเพราะเบนแซคมีฤทธิ์ในการลดการอักเสบได้ดี ถ้าเกิดว่าจำเป็นต้องใช้ทั้งเบนแซคและเรตินเอต้องทาให้ห่างกัน แต่ถ้าไม่สะดวกในการที่ต้องมาทาให้ห่างกัน ก็เปลี่ยนตัวเรตินเอมาเป็นดีเฟอริน เพราะดีเฟอรินสามารถที่จะทาพร้อมกับเบนแซคได้ แต่ทีนี้ถ้าไม่สะดวกอีก อยากสบายกว่านั้น เอายาทั้งตัวดีเฟอรินทั้งเบนแซค 2.5% เนี่ยผสมกันในหลอดเดียวกันเลย ก็เลือกใช้ epidou ง่ายนิดเดียวนะครับในนี่คือในการรักษาสิว ทีนี้หลักการสำคัญอีกข้อหนึ่งคือ ในการรักษาสิวเนี่ยจำเป็นต้องรักษาอย่างต่อเนื่อง ใจเย็นๆ ให้ถูกต้องให้ครบทุกปัจจัยที่ก่อให้เกิดสิวนะครับ เพราะเนี่ยการรักษาสิวอาจจะต้องมีการใช้หลายวิธีหน่อย เช่นทำความสะอาดใบหน้า กินยารักษาสิว ทายาแต้มสิว ทายาลดการอักเสบ บำรุงต่างๆ จนกว่าที่กระบวนการในการรักษาสิวนั้น จะเสร็จสิ้นลง นั่นคือสิวหาย นั่นเอง มันต้องใจเย็นๆ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ย ขอขอบคุณที่ให้การติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเสมอมา ยังไงลองฝากนะครับ ถ้าเกิดว่ามีอะไรแบบอยากให้มาแนะนำก็เดี๋ยวมาร่วมพูดคุยกันนะครับ ก็วันนี้ขออนุญาต ฝากเภสัชบิว BiwPharZy ไว้เท่านี้ ขอขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ